เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องสถานการณ์การลบค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกสถานการณ์การลบอย่างง่าย พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ค่ะ พัฒนาความรู้ ขุนนะคะ มีหนังยาง 33 เส้น ขุนเป่ากบแพ้ต้นกล้าค่ะ ต้องให้ยางรัดต้นกล้าไป 5 เส้น อยากทราบว่าขุนนะคะ เหลือยางรัดกี่เส้นคะ ซึ่งการเป่ากบนะคะ เป็นการเล่นของเด็กนะคะ เล่นโดยสลับกันเป่าลมให้ยางรัดเขยื้อนไปประกบกัน ยางรัดของใครทับอยู่ข้างบน คนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ ขุนนะคะจะมียางทั้งหมด 33 เส้นนะคะ และแพ้ต้นกล้าไปทั้งหมด 5 ครั้ง แสดงว่าต้องให้ยางรัดต้นกล้าไป 5 เส้นค่ะ ขุนก็จะเหลือยางรัดอยู่ทั้งหมด 28 เส้นค่ะ ซึ่ง 33 นะคะ ลบ 5 เท่ากับ 28 เส้นค่ะ ต่อไปค่ะ เก่งมียางรัด 22 เส้น ก้องมียางรัด 16 เส้น ถามว่าเก่งมียางรัดมากกว่าก้องกี่เส้นนะคะ นี่คือจำนวนยางรัดของเก่ง และตรงนี้คือจำนวนยางรัดของก้องนะคะ ถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการลบค่ะ 22 ลบ 6 เท่ากับ 6 เส้นนั่นเองค่ะ ขุนมียางรัด 20 เส้น ขุนมียางรัดมากกว่าก้อง 4 เส้นค่ะ อยากทราบว่าก้องมียางรัดอยู่เท่าไหร่คะ คำตอบที่ได้หรือประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะ คือก้องก็จะมียางรัด 20 ลบ 4 ซึ่งเท่ากับ 16 เส้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นกล้านะคะมียางรัดทั้งหมดอยู่ 28 เส้นค่ะ ต้นกล้ามียางรัดมากกว่าเก่ง 6 เส้น ต้นกล้ามีมากกว่าเก่ง แสดงว่าเก่งมีน้อยกว่าต้นกล้าถูกต้องไหมคะ เราถามหาว่าเก่งมียางรัดอยู่เท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือ 28 ลบ 6 ค่ะ 28 นะคะ ลบ 6 ทำอย่างไร ชูขึ้นมา 6 นิ้ว แล้วค่อยๆนับถอยหลังค่ะ 28 แล้วก็ 27 26 25 24 23 22 คำตอบคือ 22 เส้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ตัวอย่างนะคะ พ่อเลี้ยงเป็ดไว้ 35 ตัว ขายไป 15 ตัว พ่อเหลือเป็ดอยู่เท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการลบค่ะ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ตัวค่ะ การขายออกไปนะคะ คือจำนวนที่ลดลง แสดงว่าข้อนี้จะต้องเป็นการลบอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ น้องเก็บไข่เป็ดได้ จุดๆๆ ฟอง ทำไข่เป็ดแตกไป จุดๆๆ ฟอง น้องเหลือไข่เป็ด จุดๆๆ อยู่เท่าไหร่คะ เราจะต้องแต่งประโยคนี้ให้เป็นประโยคการลบนะคะ ซึ่งเราจะสมมุติตัวเลขขึ้นมานะคะ น้องเก็บไข่เป็ดได้ 30 ฟอง ทำไข่เป็ดแตกไป คำว่าทำแตกไปคือจำนวนสิ่งของลดลง เมื่อลดลงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการลบนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าแตกไป 8 ฟองล่ะคะ เด็กๆคิดว่าน้องเหลือไข่เป็ดอยู่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเราจะคิดโดยการนับถอยหลังนะคะ ชูขึ้นมา 8 นิ้วแล้วนับ 30 ถอยหลังค่ะ เริ่มค่ะ 30 แล้วก็ 28 27 26 25 24 23 22 21 ขอโทษค่ะ 22 ค่ะ 30 ลบ 8 ได้ 22 ฟองนั่นเองค่ะ แก้วตามีเงิน 90 บาท แก้วตามีเงินมากกว่าขุนอยู่ 20 บาท ขุนมีเงินอยู่เท่าไหร่ นำ 90 นะคะ มาลบกับ 20 ค่ะ 9 ลบ 20 ใช้วิธีการลดลงทีละ 10 นะคะ 90 แล้วก็ 80 70 คำตอบคือ แก้วตามีเงินมากกว่าขุน 20 ขุนมีเงินอยู่ 70 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ใบบัวมีริบบิ้นยาว 18 เซนติเมตร ใบบัวมีริบบิ้นยาวกว่าขุน 10 เซนติเมตร ขุนมีริบบิ้นยาว 18 ลบ 10 เท่ากับเท่าไหร่คะ นับลดลงทีละ10นะคะ จาก 18 ก็จะเหลือ 8 เซนติเมตรค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ต้นกล้านะคะ มีดินสอสีน้ำเงินนะคะ 7 เซนติเมตรค่ะ และมีดินสอสีแดงนะคะ ยาว 19 เซนติเมตรค่ะ ถามว่า ดินสอสีน้ำเงิน สั้นกว่าสีแดงอยู่กี่เซนติเมตรคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะคือ 19 ลบ 7 ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการนับลดลงทีละ1นะคะ ชูขึ้นมา 7 นิ้วค่ะ แล้วนับ 19 ถอยหลังค่ะ 19 แล้วก็ 18 17 16 15 14 13 12 คำตอบคือ 12 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เต้ยแข่งตักเมล็ดมะขามนะคะ ได้จุดจุดจุดเม็ด เต้ยตักเมล็ดมะขามได้มากกว่าก้อง จุดจุดจุดเม็ด ก้องตักเมล็ดมะขามได้ทั้งหมดกี่เม็ด เต้ยนะคะ ตักได้มากกว่าก้อง แปลว่าเต้ยได้มากกว่าก้อง และก้องได้น้อยกว่าเต้ยนะคะ ถ้าเต้ยได้ 40 เม็ด ส่วนเต้ยนะคะ ได้มากกว่าก้องอยู่ 5 เม็ด ก้องตักเมล็ดมะขามได้ทั้งหมดกี่เม็ด นำ 40 ลบ 5 ค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ เราจะใช้วิธีการนับถอยหลังทีละ1ค่ะ นับถอยหลังนะคะ โดยใช้ 40 นับถอยหลังค่ะ ชูขึ้นมา 5 นิ้วค่ะ แล้วนับถอยหลังค่ะ 40 แล้วก็ 39 38 37 36 35 คำตอบคือ 35 เมล็ดนั่นเองค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 144 สถานการณ์การลบค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ใบบัวเก็บไข่เป็ดได้ 20 ฟอง เอาไปทำไข่เค็ม 6 ฟอง ใบบัวเหลือไข่เป็ดกี่ฟองคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้ค่ะ 20 ลบ 6 เด็กๆ คะ 20 ลบ 6 ได้กี่ฟอง ช่วยเติมคำตอบที่ถูกต้องให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ 100 ฟอง ต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้ 21 ฟอง อ๋อ ขอโทษค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูอ่านผิดไป แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ 10 ฟองค่ะ และต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้ 21 ฟอง ต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้มากกว่าแก้วตากี่ฟองคะ หาความต่างนะคะ นำตัวเลขที่มีมาลบกันค่ะ 21 ลบ 10 ค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ครูใส่ไข่ไว้ในตู้ฟักไข่ 45 ฟอง ไข่ฟักออกมาเป็นลูกไก่แล้ว 23 ตัวนะคะ เหลือไข่ไก่ในตู้ที่ยังไม่ได้ฟักอีกกี่ตัวคะ นำ 45 นะคะ ลบกับ 23 ตัวค่ะ 45 ลบ 23 ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ 148 ในหน้านี้นะคะ ให้วงล้อมรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์ และเติมคำตอบค่ะ V ค่ะ เลี้ยงไก่ 21 ตัว เลี้ยงเป็ด 15 ตัว V เลี้ยงไก่และเป็ดทั้งหมดกี่ตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือ 21 บวก 15 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 21 บวก 15 ได้ 36 คำตอบนะคะ V เลี้ยงไก่และเป็ดทั้งหมด 36 ตัว สังเกตไหมคะว่าเราเขียนเป็นเลขไทยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูขีดให้แล้วนะคะ สุธีมีดินสอ 23 แท่ง แบ่งให้เพื่อนไป 6 แท่ง สุธีเหลือดินสอกี่แท่ง ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะคือ 23 ค่ะ ลบ 6 ค่ะ เพราะการที่เราให้เพื่อนไปนะคะ จำนวนตัวเลขจะลดลง เมื่อจำนวนตัวเลขลดลงแล้ว ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการลบนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยนะคะว่า 23 ลบ 6 มีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปค่ะ นิดเลี้ยงปลาไว้ 25 ตัว ซื้อมาเพิ่ม 15 ตัว นิดเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่ตัวคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะ การซื้อมาเพิ่ม คือการเพิ่มจำนวนตัวเลขค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการบวกนั่นเองค่ะ 25 บวก 15 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า 25 บวก 15 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เขียนคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ปอมีลูกปัด 2 สีรวม 90 เม็ด เป็นสีดำ 45 เม็ด และเป็นสีขาวกี่เม็ดคะ มีทั้งหมด 90 เม็ด เป็นสีดำ 45 เม็ด และจำนวนสีขาวที่เรายังไม่ทราบค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือการลบนั่นเองค่ะ 90 ค่ะ ลบกับ 45 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า 90 ลบ 45 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 145 เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ แม่ซื้อผักกาดได้มากกว่าขุน 7 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งแม่เก็บผักกาดได้ 16 กิโลกรัมค่ะ แม่เก็บผักกาดได้มากกว่าขุน 7 กิโลกรัมนะคะ ขุนเก็บผักกาดได้เท่าไหร่คะ ประโยคสัญลักษณ์คือ 16 ลบ 7 ค่ะ แล้ว 16 ลบ 7 มีคำตอบเท่าไหร่คะ ต่อไปค่ะ ปลูกแตงกวามากกว่ามะเขือเทศ 18 ต้น พ่อปลูกแตงกวาไว้ 50 ต้น คำถามถามว่า พ่อปลูกมะเขือเทศทั้งหมดเท่าไหร่คะ ประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ในข้อนี้คือ 50 ค่ะ ลบกับ 18 แต่ถ้าเขียนว่า 18 ลบ 15 ขอโทษค่ะ 18 ลบ 50 ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเขียนแบบนี้ผิดนะคะ เพราะว่าจำนวนเลขที่น้อยกว่าไม่สามารถลบกับจำนวนที่มากกว่าได้นั่นเอง แล้ว 50 ลบ 18 ในข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ 146 เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ แม่ห่อขนมกล้วยจุดจุดจุดห่อ พ่อห่อขนมกล้วยมากกว่า ห่อขนมฟักทองจุดจุดจุดห่อ แม่ห่อขนมฟักทอง เท่าไหร่คะ แม่ห่อขนมกล้วยค่ะ คุณครูให้ 20 แล้วกันค่ะ ห่อขนมกล้วย มากกว่า ห่อขนมฟักทอง 10 ค่ะ ซึ่งแม่นะคะ ห่อขนมฟักทองก็จะได้ 20 ลบ 10 นั่นเอง แล้ว 20 ลบ 10 มีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ต่อไปค่ะ พ่อหนักจุดๆๆกิโลกรัม พ่อหนักมากกว่าน้องวิวจุดๆๆกิโลกรัม น้องวิวหนักกี่กิโลกรัมคะ คุณพ่อหนักนะคะ 75 กิโลกรัมค่ะ พ่อหนักกว่าน้องวิว 55 กิโลกรัมค่ะ แล้วน้องวิวล่ะคะ หนักเท่าไหร่ นำ 75 ค่ะ ลบกับ 55 ค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ขุนมีหนังสือนิทานจุดๆๆเล่ม ต้นกล้ามีหนังสือนิทานน้อยกว่าขุนจุดๆๆเล่ม ต้นกล้ามีหนังสือนิทานกี่เล่มคะ ขุนนะคะมีหนังสือนิทานอยู่ทั้งหมด 27 เล่มค่ะ ต้นกล้ามีหนังสือนิทานน้อยกว่าขุนอยู่ 17 เล่ม ต้นกล้ามีหนังสือนิทานเท่าไหร่นำ 27 ลบ 17 คะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ซึ่งคำตอบนะคะอาจจะแตกต่างกันไปจากของคุณครูก็ได้นะคะ ไม่ถูกไม่ผิดค่ะ แต่ยังไงนะคะเด็กๆนะคะต้องลบเลขให้ถูกต้องนะคะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือเด็กๆสามารถบอกเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการเอาออก เปรียบเทียบหาส่วนที่ต่างกัน สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบ หรือสถานการณ์การลบ จากนี้นะคะให้เด็กๆทบทวนบทเรียน โดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 144 จนถึงหน้าที่ 146 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ